สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อีกหนึ่งตอนของรายการข่าวไอทีประจำวัน OCZ Tech Brief วันนี้เรามีอัปเดตใหญ่จากฝั่งการ์ดจอ NVIDIA ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในวงการเกมเมอร์และสาย AI นั่นคือ RTX 5080 Super รุ่นอัปเกรดที่ข้อมูลหลุดออกมาแรงจนต้องหยิบมาพูดถึงกันครับ สเปคหลุดเด่นสุดคือ 24 GB GDDR7 จากรายงานข้อมูลล่าสุดบอกว่า RTX 5080 Super จะใช้ชิป GB203-450 เต็มๆ มาพร้อมกับ CUDA Core มากถึง 10,752 คอร์ แต่จุดที่เรียกกระแสได้มากที่สุดคือเพิ่ม VRAM จาก 16 GB เป็น 24 GB GDDR7 เรียกว่ากระโดดขึ้นไปแบบ 50% เลย และยังใช้หน่วยความจำแบบ GDDR7 รุ่นล่าสุดด้วย ไม่ใช่แค่ปริมาณนะครับ ความเร็วก็แรงขึ้นเช่นกัน จาก 30 Gigabit per sec กระโดดเป็น 32 Gigabit per sec เมื่อรวมกับบัส 256 บิต ทำให้แบนด์วิดต์รวมพุ่งไปถึง 1024 Gigabit per sec คือเร็วกว่าเก่าพอตัวเลยทีเดียว แต่ของแรงก็ต้องแลกด้วยพลังงาน TBP ที่เคยอยู่ 360 วัตต์ ตอนนี้คาดว่าจะทะลุไป 400 วัตต์ เตรียมดู power supply บ้านตัวเองกันให้ดีเลยครับ เรื่องประสิทธิภาพดีมากใน 4K 8K แต่ไม่ค่อยต่างใน 1080p และ 1440p แต่อีกประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะ แม้อัปเกรด VRAM จะดูโหด แต่สำหรับคนที่เล่นเกม 1080p หรือ 1440p ผลต่างอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะในเกมยุคนี้ไม่กิน VRAM จนถึงระดับ 24 กิก แต่ถ้าเป็นสาย 4K 8K เล่นเกมหนัก ๆ หรือใช้การ์ดจอทำ AI Inference Luma Local หรือ Edge AI 24 กิกนี่ถือว่าของมันต้องมีเลยครับ เพราะงานประเภทนี้ยิ่ง VRAM เยอะยิ่งลื่น ยิ่งทำงานได้ชุดใหญ่ขึ้น ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือ GDDR7 ขาดตลาด แม้สเปคจะดูดี แต่ปัญหาของ RTX 5080 Super อาจจะไม่ใช่ประสิทธิภาพ แต่คือ Supply Chain ตอนนี้ทั่วโลกกำลังแย่ง DRAM เพื่อทำเซิร์ฟเวอร์ AI ทำให้ GDDR7 ขาดตลาดและแพงขึ้นเรื่อยๆ นั่นทำให้ NVIDIA อาจเจอปัญหาผลิตได้น้อย ต้นทุนสูง ราคาอาจต้องตั้งแพงกว่าที่คาด คาดการราคาและวันวางขาย นักวิเคราะห์ประเมินราคาของ RTX 5080 ไว้ที่ 1,100 ถึง 1,300 ดอลลาร์ และอาจมากกว่านี้ถ้า DRAM ยังขึ้นราคาไม่หยุด ส่วนกำหนดวางจำหน่าย ข่าวลือเดิมว่า Q1 ถึง Q2 ปี 2026 แต่ตอนนี้เลื่อนไปเป็นไตรมาส 3 ปี 2026 แล้ว สรุป RTX 5080 Super ถือเป็นรุ่นที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะสายงานหนัก AI และเกมเมอร์ระดับ 4K 8K แต่ความแรงครั้งนี้ต้องแลกด้วยราคา และความไม่แน่นอนจากปัญหา supply GDDR7 ที่ยังแก้ยาก ถ้ามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมทั้งราคาและสเปคจริง หรือผลทดสอบ demo เราจะนำมาเล่าให้ฟังทันทีครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ